ส่วนช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่กสทช.กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีรายงานว่าราคาประมูล 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์นั้น ตอนนี้ทะลุ 1 แสนล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตามจากคุณภัทราพรตั้นงามรายงานจากกสทช.ค่ะ คุณภัทราพรคะ
คุณพิมพิมลคะขณะนี้นะคะการประมูล 4G ขึ้นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ยังคงอยู่ในชั่วโมงที่ 38 ค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะการเคาะราคาในรอบที่ 113 ค่ะปรากฏว่านะคะราคารวมของ 2 ใบอนุญาตทะลุไปอยู่ที่กว่า 1 แสนล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยไปติดตามบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คือทางเลขาธิการกสทช.แล้วก็คณะกรรมการนะคะได้มีการร่วมกันนับถอยหลังค่ะเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบของการประมูล 113 นะคะโดยการประมูลรอบ 113 ค่ะราคาภาพรวมอยู่ที่ 100,110 ล้านบาทค่ะมีผู้เสนอราคาในใบอนุญาตที่ 1จำนวน 1 รายนะคะส่วนผู้เสนอราคาในใบอนุญาตที่ 2 มีด้วยกันจำนวน 2 รายค่ะทำให้ราคารอบที่ 113 นะคะราคาอนุญาตใบแรกค่ะอยู่ที่ 49,250 ล้านบาทส่วนใบอนุญาตที่ 2 อยู่ที่ 50,866 ล้านบาทค่ะณตอนนี้นะคะถ้าดูบรรยากาศล่าสุดจากจอแสดงผลค่ะก็ยังคงเห็นได้นะคะว่ารอบที่การประมูลล่าสุดอยู่ในรอบที่ 114 ค่ะโดยจะมีเวลาเหลืออีกประมาณ 3 นาทีไม่ถึง 3 นาทีดีนักนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ทั้ง 4 บริษัทตัดสินใจว่าจะมีการเสนอราคาในรอบที่ 114 หรือไม่ค่ะแต่ว่าภาพรวมที่มีการปรากฏออกมาในรอบ 113 ที่ทำให้เห็นตัวเลขของ 100,000 ล้านบาทที่เกิดขึ้นนั้นนะคะก็ทำให้บรรดาผู้สื่อข่าวที่นี่รวมถึงคณะกรรมการกสทช.นะคะก็ ตื่นเต้นแล้วก็เห็นได้ว่าการเกิดขึ้นของราคาที่ทะลุไปกว่า 100,000 ล้านบาทนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการประมูลที่เกิดขึ้นทั้งตั้งแต่ขึ้นความถี่ 3G ที่ผ่านมาเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วรวมถึงขึ้นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีตัวเลขของการทะลุไปจนถึง 100,000 ล้านบาทค่ะแต่ว่าสำหรับการประมูลที่จะไปเสร็จสิ้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่หรือว่าในช่วงเวลาใดหรือว่าอาจจะยืดเยื้อไปจนถึงวันพรุ่งนี้หรือไม่นะคะยังคงต้องเป็นบรรยากาศที่จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณพิมพิมลคะ
ค่ะขอบคุณภัทราพรค่ะ